สวัสดีเช้าครับออกมาหาหนิ่มครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ มื้อนี้ว่าจะจะได้จักหังครับ ย่าง ข้างคลองไปเรื่อยครับ เมื่อวานก็บ่ได้หาครับฝนตก สองสามมื้อครับฝนตกครับ บ่ได้ออกหา มีฝนบ่ตกว่าจะออกหานิ่ม ว่าจะได้จักหังเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ ย่างเลาะข้างคลองไปเรื่อยครับ ช่วงนี้นิ่มอยู่ข้างคลองครับ ครับย่างไปข้างคลองครับ ย่างเลาะข้างคลองไปเรื่อยครับเดี๋ยวจะเจอห้างเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งครับ พี่น้องครับเจอแล้วครับ ตัวบินเขาบินออกครับ นะครับ ตัวบินเขาบินออกห้างครับ บินขึ้นบินลงครับ ยืนเบื้องตัวครับ เดี๋ยวไปเบื้องห้างครับว่าห้างใหญ่หรือเปล่า โอ้นี่ครับ ห้างบ่ใหญ่ครับ อาจจะอ่อนอยู่ครับ เดี๋ยวลนควันอยู่ครับมีหนามหรือเปล่า นี่ครับ ลงมาครับ หนามปิดตาอยู่ครับ เดี๋ยวขอไปเบิ่งครับ ห้างผูกบ่ได้ครับอยู่สูงครับ อยู่ข้างบนนู่น นี่ครับแต้มแรกห้างแรกครับ เดี๋ยวไปหาห้างต่อไปครับ เจอจะได้ให้เบิ่งอีกที่ครับ พี่น้องครับเจอครับอีกห้างหนึ่ง โอ้บินออกบินเขาครับ อยู่ในกล่องอาจจะไม่เห็นครับตัวมันหน่อยครับห้างนิ่มครับ ตัวบินเขาตรงนี้ครับเดี๋ยวไปเบิ้งครับ ห้างหน่อยห้างใหญ่ นี่ครับพี่น้องครับเจอครับ นี่ครับดำๆครับ ห้างใหญ่อยู่ครับแต่ไปเบิ้งหัวหน้าหวานครับ ครับห้างครับ เดี๋ยวไปเบิ้งหัวหน้าหวานครับว่ามีมีหนามหรือเปล่า ไปครับ นี่ครับเอาขวนใส่แล้วครับ หัวหนามครับหัวหนามปิดตาครับ ห้างมันจะขอเบอร์ครับเอาไปกินครับ เอานี้ครับห้างครับ ครับเดี๋ยวตัดเอาไปเบิ้งข้างนอกครับ นี่ครับพี่น้องครับ หมูน้ำหวานครับปิดตาครับ ห้างอ่อนครับพอได้กินครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หนุ่มบ้านป่าใต้นี่ด้วยครับ กดกระดิ่งกระดิ่งแจ้งเตือนนั่นด้วยจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เราไปหาห้างต่อไปครับ ครับพี่น้องครับเจอครับอีกห้างหนึ่งครับ ห้างอยู่ตรงนี้ครับตัวมีอ่อนมีเขาครับ ดำ ครับเดี๋ยวเอาคนใส่ก่อนครับเดี๋ยวถ่ายห้างให้เบิ่งครับ โอ้นี่ครับน้ำดีเลยครับ หัวน้ำครับ เงียบหาขังคลองครับช่วงนี้ครับนิ่มครับ ช่วงช่วงนี้นิ่มอยู่กับน้ำขังน้ำครับ อาศัยน้ำครับ <coughs> จะขอตัดตัดกันครับ นี่ครับเอาออกมาแล้วครับ น้ำดีครับ ช่วงนี้ครับ หนึ่งสามครับ หรือสามสี่ ออกหาหนึ่งครับ กลับไปหาห้างห้างต่อไปครับ ได้สามห้างครับนี่ครับ เดี๋ยวเก็บใส่ถุงครับ ครับผมเจออีกครับ อีกห้างหนึ่งครับ ตัวมีออกมีเขาครับ อยู่ในกล่องไม่เห็นหรอกครับตัวมันหน่อยครับ ผมเอาตัวนี้ครับห้างหนึ่ง ยางว่ายางมากครับ เจออีกครับอีกหนึ่งห้างครับตัวมีออกวิ่งเขา เดี๋ยวไปลุ้นห้างครับ ห้างหน่อยหรือห้างใหญ่ครับ ไปครับ เจอครับพี่น้องครับ ครับ หัวหน้าบิตาครับ หัวหน้าบิตา เดี๋ยวคนใส่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ น้ำหวานใหญ่ครับ ประขวดใส่ครับ หัวหน้ามันปิดตาครับ ครับเดี๋ยวเอาออกมาเบิ่งครับ นี่ครับ ออกมาครับ น้ำหวานครับออกมาครับ ตัวนี้กินข้าเครือครับกับตัวนี้ถือไม้ ออกมาหยาก ห้างครับเนี่ยมันครับปิดตางามๆครับ เดินเดินทางครับหาทางต่อไปครับ ครับพี่น้องครับเจอครับอีกห้างหนึ่งหนึ่งห้างครับ แม่แม่บิดออกวิ่งเขา โอ้เจอครับห้างอยู่ข้างในครับ ห้างอยู่ข้างในหมด ดำพูนครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งห้างครับ เอาควรใส่ว่ามีหนามหรือเปล่าครับไปครับ ครับผม ห้างใหญ่อยู่ครับ เอาควรปล่อยใส่เลยครับ เดี๋ยวลงมาข้างล่างให้เบิ่งครับ นี่ครับผมหัวหนามครับ ห้างฉีกขาดครับ ขาดแต่เครือ ขอแค่หัวหนามหวานบ่ขาดบ่แตกครับ เอาลงมาครับ หนามงามๆครับ เดี๋ยวไปหาห้างต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หนุ่มบ้านป่าใต้ด้วยครับ ไปครับ ผมอีกห้างหนึ่งครับ ดำๆครับ หางใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวเอาคนใส่ครับ นี่ครับพี่น้องครับอีกข้างหนึ่งครับบักใหญ่แล้วครับ นี่ครับดำๆครับโอ้โหบักใหญ่เลย นิ่ม พูน้ำหวาน บักใหญ่เลยครับ อีกข้างหนึ่งอยู่พูนข้างที่ผมเจอ ข้างที่ผมถ่ายเบิ่งครับ ว่าผมจะจะมาเขาตั้งผีครับ ย่างเขาย่างเขาตั้งผี ขะเหยาครับ มันจะไปเอาข้างหนุน อีกข้างหนึ่งครับอยู่ตรงนี้ครับบักใหญ่นะครับบ่เห็นครับ โอ้โหเดี๋ยวเอาข้างนี้ก่อนครับบักใหญ่เลยจะไปเอาข้างในครับสองข้างครับอยู่ข้างๆกัน เดี๋ยวควรใส่ครับมันบินออกมาต่อแล้วครับ นี่ครับพี่น้องครับข้างใหญ่ครับ เอาขวนใส่แล้วครับ น้ำหวานครับน้ำหวาน น้ำหวานปิดตา โอ้สองสันบ่วัน ข้างบักใหญ่เลยครับ ครับเดี๋ยวเอาออกมาข้างนอกครับ อีกข้างหนึงอยู่ข้างในครับเดี๋ยวเขาไปเอาครับนู่นอยู่ข้างใน ไปครับเอามาข้างนอก นี่ครับผม ห้างแก่ครับแต่น้ำหวานปิดตาครับ น้ำหวาน ยำอาดาเลยครับน้ำหวาน ครับเดี๋ยวเก็บใส่ถุงครับ ไปเอาห้างข้างในครับ นี่ครับเฮ็ดซองเขามาครับ นี่ครับ ห้างใหญ่ครับที่ผมเอา ผมเฮ็ดซองเขามา ห้างหนึ่งอยู่ตรงนี้ครับนี่ ห้างนี้จะจะขอไปครับอ่อนๆครับ ไปครับตัดไปเบิ่งข้างนอกครับ โอ้โหนี่ครับเบิ่งครับหัวหน้ำครับโอ้โหบักใหญ่เลยครับ หางยาวครับ หัวหน้ำบักใหญ่ ปิดตาพร้อม ครับเดี๋ยวเก็บเศษถุงครับไปหาห้างต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยด้วยครับ หนุ่มบ้านป่าใต้ครับ หานิ่มครับช่วงนี้ ครับน้องครับเจอครับอีกหนึ่งห้างครับแม่บินลงตรงนี้ครับ ปั๊บปั๊บปั๊บครับ จะลุยห้างครับ ห้างใหญ่หรือเปล่าครับไปครับ ครับพี่น้องครับห้างมันใหญ่ครับ ข้างในครับ เอาคนใส่ตัดเอาไม้ครับให้เบิ้งข้างนอกครับ นี่ครับผม ห้างงามครับ เท่าฝ่ามือครับ ประมาณปิดตาครับ นี่ครับเดี๋ยวเก็บใส่ถุงครับแบบนี้ครับ ไปครับ นี่ครับผมกลับมาบ้านแล้วครับ นี่ครับ หัวน้ำหวานครับใส่หม้อไว้ครับ ไม่ใช่หัวน้ำครับ หัวน้ำไม่ใหญ่ครับ นี่ครับ หั่งแยกไว้เอาต่างหากครับ เอาจะกินครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับหนุ่มบ้านป่าใต้ครับ กดติดตามน้ำด้วยครับ มื้อหลังไปหากันไหมครับ มื้ออื่นครับ ไปครับ พอแค่นี้ครับ